สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่จะไปตีแพ็ครายวันกันต่อนะครับสำหรับแพ็ครายวันที่พี่จะตีในคลิปนี้ก็คือแพ็คเจ้า hyneria เนี่ยแหละนะครับเป็นตัวใต้น้ำตัวน้ำลึกเนาะ Legendary ระดับหนึ่งของรางวัลก็ เฮ้ยก็โอเคนะเงินเขียวต้อง500แน่ โอเคเดี๋ยวตีแพ็คนี้เลยละกันนะครับ เจ้า hyneria พี่เคยทำคลิป level max เขาไปแล้วเนาะ โอเคต้องตี4รอบนะ เอางี้ challenge ตัวเองเลยละกันใช้ตัวน้ำลึก โอเค ตัวแรกเราก็ใช้ นี่เลยละกันเจ้าแอมโมไนท์เนาะเลือดเยอะค่อนข้างใช้ได้นะครับ แล้วก็ หอยปลาหมึก นี่ออตาแคนทัสนะครับโอเคมาน่าจะพอสู้ได้มีน่าเป็นห่วงก็คือตัวน้ำตื้นแค่ตัวเดียว โอเคเราก็ขอชาร์จก่อนเลย ของเขามี2แต้ม2แล้ว เปลี่ยนตัวน้ำตื้นมา โอเคเราก็ป้องกันชาร์จ แล้วตอนนี้เขามี3แต้มนะครับ ตีไหม ตีมา2ติด ป้องกันเรา เราสละชีวิตแล้วก็ขอชาร์จ4เลย ป้องกัน1ยังคงมี3แต้มอยู่นะครับ แล้ว ตีมาแค่1เหรอ โอเคถ้าอย่างนั้นเราก็ขอ ชาร์จ4โจมตี4ไปตอด เขา3แต้มนะ โอเคเกือบครึ่งหลอดเหมือนกัน แล้วตอนนี้เขามี5อยากให้เขาตีเรา5จังเลย เยี่ยมครับเขาตีมา5ฝับแอมโมไนท์เรานอนไป โอเค หอยปลาหมึกตัวแรกเรา ก็จัดเลย แล้วก็ป้องกันชาร์จไป3แต้ม ไป นอนซะเรียบร้อย ของเขาเหลือแต่ตัวน้ำลึกแล้วนะครับ เจ้าดังเกิล4อ่ะตีมา1เหรอเหลือ3 3อย่างนี้เราก็ ขอชาร์จ4โจมตี3ไป เข้า1แต้มได้ตอด โอเค ตอนนี้เขา5แล้ว ตีมา5เยี่ยมครับเขาตีมา5เนาะ เราก็นอน ออทาแคนทัสนะครับลงสนามมา เราก็จัด เป็นตัว Legendary ระดับ3นะตัวนี้ แล้วก็ป้องกันต้อง3เลย ขอชาร์จไป3แต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้พี่เคยทำ level max ไปแล้วนะ แต่เอาไปผสมเป็นอโลล่างปลาแล้วก็ไม่เคยทำอีกเลย เข้า1โอเคได้เวลาจัดการละ6แต้มไปเลยครับ ไปนอนซะ ฝับฝับฝับ เรียบร้อยครับนอนใต้หนองน้ำไปเลยโอเคชนะไป รอบแรกใช้แต่ตัวน้ำลึกอย่างเดียวเนาะ นี่ดีใจบิดบิดโอเคครับ รับดินเอม่วง50ไปต่อกันรอบที่2โอ้โห ตัวน้ำตื้น2ตัวเลยนะรอบนี้ของเขา เราก็ใช้ นี่แหละ แล้วก็หอยปลาหมึกไป2ตัวเลย รอบนี้น่าจะตึงนะครับเพราะว่ามีตัวน้ำตื้น2ตัวแต่เขาก็มีตัวแพ้ทางเราตัวหนึ่งตัวแนวปะการังป้องกันไว้ก่อน ของเขามี2ตีมา2อ่ะโอเคอย่างนี้ใช้ได้ เดี๋ยวเราก็ขอป้องกัน2ต่อ2แต้มของเขา ยังไง ตีมาอีก2นะครับไม่เข้าเราเพราะเราป้องกันไว้2โอเคเราก็ขอชาร์จ3แล้ว ของเขามี3เยี่ยมตีมาหมด3นะครับ โอเคอย่างนี้พอมี แววที่จะชนะหน่อยหอยปลาหมึกตัวแรกเรา ก็ต้องจัดเลย แล้วแต้มที่เหลือก็ต้อง ป้องกันไว้ ใช่ ป้องกัน2ไป5แต้มไป นอนก่อน โอเคตัวแนวปะการังมาลดทอน damage ไป มี4เปลี่ยนตัวเหลือ3แล้วไม่ทำอะไร งั้นเราก็ต้องชาร์จ4เนาะ โหป้องกัน3เลยเหรอ ตอนนี้เขายังคงมี4แต้ม เยี่ยมตีมา4เราก็นอนไป หอยปลาหมึกตัวที่2ตัวสุดท้ายของเรานะ ต้องจัดน่าจะ4แต้ม แล้วก็ป้องกันไว้2ชาร์จไป4แต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้ายตัวแนวปะการังกลับมาอีกรอบหนึ่งมี4ชนะแน่นอนรอบนี้ ตีมา4เลยเข้าเรา2ไม่มีปัญหา โอเคครับเราก็จัดเลยครับ6แต้มไปนอนซะ ไป ทิมเรียบร้อยชนะไปนะครับในรอบที่2ของการตีแพ็คเจ้า hyneria นะครับ ใช้แต่ตัวน้ำลึกอย่างเดียวก็ชนะได้เหมือนกัน DNA ม่วง50ครับ มาถึงรอบที่3แล้ว เป็นตัวแนวปะการัง2ตัวนะรอบนี้ก็ชิวๆ เอาอะไรดี นี่ เอาออสตาแคนทัส3ตัวเลยแต่ตัวแรกเป็นตัวเลเวล10เนาะ2ตัวที่เหลือก็เป็นตัวเลเวล20โอเคมา เราก็สามารถชาร์จได้เอาเขาเริ่มก่อนนะครับ E1 เปลี่ยนตัว แล้ว ไม่ทำอะไรเราก็ชาร์จเลยเนาะ ของเขา2แต้ม โอ้โหแล้วตีมาเลยอะ่ะ เราก็นอนนะดิ โอเค เราลงไปก็จัดเลยเหมือนกัน แล้วก็ชาร์จได้เลยเนาะ ไป3แต้ม ไปนอนซะเรียบร้อย ของเขาเหลือแต่ตัวแนวปะการังนะครับตัวแรกก็คือเจ้าเต่าตัวนี้ มี4เอ้ยมี3ตีมา2โอเคเขาเหลือ1นะ เรามี4แต้มชาร์จก่อนดีกว่า ของเขามี5 5แล้ว ตีมา4เหลือ1ตีกักเนาะอ้าวเรายังไม่นอนนะครับ โอเคงั้นก็ใส่เลยเผื่อไป1แต้ม ชาร์จไป เข้า3ก็ เรียบร้อยสิครับอย่างนี้ ตัวสุดท้ายของเขาละ มี4 4แล้ว ตีมา4โอเคเรานอน ตัวสุดท้ายของเราเหมือนกันนะครับก็จัดเลย8แต้มไปถ้าไม่ตายเอาทาแคนทัส8คำรามก่อนแล้วก็ตีลังกา แล้วก็ว่ายมาหา ฟับเรียบร้อยครับ ชนะไปนะครับในรอบที่3ของการตีแพ็กเจ้า hyneria ใช้แต่ตัวน้ำลึก ชนะได้เหมือนกันนะครับ โอเคดีใจ ดินเอ็มม่วง50ครับแล้วก็ถึงรอบสุดท้ายละ ของเขาเป็นตัวผสมเนาะ เราก็น้ำลึกเหมือนเดิม เอา นี่เลยละกัน เลือดเยอะ เจ้าลีด ดีไหม นี่แหละแล้วก็หอยปลาหมึกลงไป2ตัว โอเคมา เอา ชาร์จได้ขอชาร์จก่อนเพราะเขาเป็นตัวแนวปะการังตัวแรกของเขามี2เปลี่ยนตัว แล้ว ตีมา1แต้มหมดนะเนี่ย โอเค งั้นเราก็ขอป้องกัน ชาร์จ2เอาไม่ตีเลยทีนี้ โอเคเราก็ขอชาร์จ4และ2แต้มเขา ตอนนี้เขามี3ตีมา3นะครับเราก็นอนไป โอเคได้เวลาจัดการตัวน้ำตื้นตัวอุปสรรคของเรา ก็ใส่เลย โอ้โห ต้อง6แต้มนะเนี่ยแล้วก็ชาร์จเลยเนาะไป6แต้ม ไป นอนเลือดเยอะมากโอเค เราลดโดนลดทอน damage ด้วยแหละ มี4ตีมา4นะครับ เราก็นอนนะดิโอเค ไม่มีปัญหาครับ หอยปลาหมึกตัวสุดท้ายของเราลงสนามมา ก็ จัดเลย2แต้ม ป้องกันไว้สักหน่อย แล้วก็ชาร์จไป2แต้ม ไป นอนซะเรียบร้อย ของเขาเหลือแต่ตัวแนวปะการังซึ่งแพ้ทางเรา มี4ตีมา2นะครับเขาเหลือ2เราก็ใส่หมดอยู่แล้ว เราก็จัดเลยครับ6แต้มไปนอนซะ ไป ทิมเรียบร้อยครับ ชนะไปทั้ง 4 รอบนะครับ ของการตีแพ็ค hyneria นะครับ ไปรับเจ้า hyneria กัน โอเค ได้มาแล้วนะครับ เปิดซองกันเลย ดินเอม่วง เงินเขียวอาหาร แล้วก็ hyneria ตัว Legendary ระดับ 1 ตัวน้ำลึกนะครับ แต้ม JW 650 ถือว่าเยอะนะ โอเค ปลดล็อกอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้เคยทำ level max ไปแล้วเนาะ โอเค ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการตีแพ็ค hyneria ใช้แต่ตัวน้ำลึกก็สามารถที่จะเอาชนะได้นะ challenge ตัวเองไป โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ